ถ้าคุณผู้ชมทุกคนกำลังดูคลิปนี้กันอยู่ และคุณกำลังตามหาของเล่นของสะสมที่กำลังดูอยู่ จะทำยังไงดี เราขอแนะนำร้าน Kyozaki Toy สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่แฟนเพจ Facebook Kyozaki Toy เลยจ้า
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม7รีวิวทอยอีกเช่นเคยนะฮะ มาในโทนมืดมนแบบนี้นะครับ กับการ review DX Dark Kiba Ridewatch ครับ ต้องมาโทนมืดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นสาย dark นะฮะสำหรับอันนี้นะครับ ดีไซน์มาได้สวยงามเลยนะครับ มีความตรงต้นฉบับมากกว่าคิบะนะ เพราะว่าจะเป็นสีดำแดงใช่ไหมแต่คิบะเนี่ยจะเป็นเหลืองดำนะครับ คือแบบอีหยังวะไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเสียงดูนะ ดูสิว่าเสียงเนี่ยจะเท่สู้คิบะได้ไหมนะ ไม่ธรรมดาอ่ะไม่ธรรมดา แหม่ มันเท่เกินคำบรรยายจริงๆนะฮะ เฮนชิน เฮ้ย เสียง Wake Up คือแบบ มันตราตรึงเข้าไปในดวงใจ มันรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนแปลงร่างเป็นดาร์คคิบะจริงๆเลยนะฮะ โอ้ย เฮ้ย อยากเล่น CSM ดาร์คคิบะแล้วนะ ยังไม่มี <laughs> ใจเย็นใจเย็น สมแล้วครับที่เป็นดาร์คคิบะ เอาใจไปเลยครับสำหรับไรวอชอันนี้นะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ DX Dark Kiba Ridewatch นะฮะ โอ้โห มันเท่เหลือเกิน เท่กินใจเสียงก็บาดใจ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ เราจะได้มาคึกกันแบบนี้ มาเพียนๆกันแบบนี้นะฮะ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ
Now over 時の空
ライダータイム。
誰のためか何のための夢か導け。